สวัสดีครับทุกท่านผมตั้มครับ ทักทายสักเล็กน้อยก่อนเริ่มคลิปนะครับ ขอบคุณยอด Subscribe 100 Subscribe มากทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเป็นอย่างมากครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่มีชื่อว่า Song of Dust Unlock Requirement ครับ
アークナイツ、偉人の道を。
ก่อนที่เราจะไปแนะนำกิจกรรมเรามาแนะนำหน้า UI ใหม่ที่จะมาพร้อมกับอัปเดตในครั้งหน้ากันครับ เราจะอัปเกรดเมนูการต่อสู้ให้กลายเป็น terminal ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบกิจกรรมที่กำลังดำเนินอยู่ ความคืบหน้าของเนื้อเรื่องหลักของคุณ และรายการสิ่งที่คุณต้องทำได้ ในหน้าเนื้อเรื่องหลักตามนี้ครับ มีฟังก์ชันใหม่เข้ามาครับในการอัปเดตครั้งถัดไป ระบบหน่วยสนับสนุนจะได้รับการปรับให้ดีขึ้น หน่วยสนับสนุนที่มีอยู่จะถูกจัดเรียงตามคลาสต่างๆ โดยจะแสดงหน่วยสนับสนุนในแต่ละคลาสได้สูงสุด 9 คน ขีดจำกัดในการ refresh จะถูกนำออก และก็จะถูกแทนที่ด้วยการเพิ่มเวลาในการ refresh เข้ามาแทนครับ ภารกิจใหม่ ในการอัปเดตครั้งหน้าจะมีการเพิ่มภารกิจใหม่ใน Pinboard และภารกิจแคมเปญใหม่นี้ในเกม นอกจากนี้เพื่อเป็นรางวัลสำหรับคนที่ผ่านภารกิจ Pinboard ให้สำเร็จ ผู้เล่นจะได้รับโอเปอเรเตอร์ 5 ดาวเท็กซัสฟรีครับ อัปเดตข่าวประกาศ การบำรุงรักษาในครั้งต่อไปนี้จะเป็นการอัปเดตที่จำเป็น โปรดผูกบัญชี Arknights ของคุณไว้ล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่สูญเสียความคืบหน้าของเกมที่กำลังจะมาในอัปเดตครั้งนี้ครับ สกินใหม่ สกิน rerun ในกิจกรรมครั้งนี้ทั้งหมดครับ เนื้อเรื่องเสริม Song of Dust Unlock Requirement ครับ ระยะเวลาอัปเดตคือ 30 กันยายน เวลาตี 4ถึง 10 โมงเช้า ของไทยคือ 1 ตุลาคมครับ อาจจะเป็นช่วง 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน นี่คือช่วงเวลาที่อัปเดตมาในปกตินะครับที่บ้านเราเจอ ตู้แบรนเนอร์ที่จะมาใหม่ก็คือตู้ของ Passenger ครับ Rate Up คือ Passenger แล้วก็ Todd Diffon ตัวละคร 6 ดาวตัวใหม่คือ Passenger ชายที่เกิดในโคลัมเบีย เขาเคยโดดเรียนอยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม และด้วยความฉลาดของตัวเขาทำให้สำเร็จการศึกษาในอายุเพียงแค่ 13 ปี หลังจากนั้นเขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์โทนครับ ตัวละคร 5 ดาวตัวใหม่ใน Rate Up ก็คือทอดดิฟอน เธอทำการออกกลางคันจากวิทยาลัยการทหารของไครแห่งวิกตอเรีย แม้ว่าเธอนั้นจะไม่ใช่ทหารมืออาชีพในการให้บริการอย่างเป็นทางการ แต่โอเปอเรเตอร์ทอดดิฟอนนั้นได้รับการฝึกอบรมอย่างเป็นระบบ และเชี่ยวชาญในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านยุทธศาสตร์การล้อมและการสร้างอาวุธที่เกี่ยวข้อง
ร้อนร้อนแล้วผมก็แบบโอ้ร้อนร้อนถอดเสื้อตามมาพี่
ตัวละคร4ดาวในครั้งนี้ก็คือเฮฟวิเลน อดีตทหารภายใต้ปีกของลอร์ดอาร์เมอร์แห่งซากอนคนก่อน เฮฟวิเลนนั้นเธอออกจากกองทัพ หลังจากมีการทรยศของพันธมิตรทำให้เธอนั้นไม่แยแส และในที่สุดเธอก็ได้เดินทางไปที่โรสครับ ตู้แบนเนอร์ที่จะมาพร้อมกับแบนเนอร์นี้คือตู้ของมอสติมาครับ โดยจะมีระยะเวลา 30 กันยายนจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม ตัวละคร rate up ก็จะมีมอสติมา ไวฟู แล้วก็ตัวเมย์ครับ รายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 30 กันยายน
ドクターがグーグー寝てるの面白い。
จนถึงวันที่ 21 ตุลาคม ในระหว่างกิจกรรมผู้เล่นสามารถเล่น Song of Dust ได้ด้วยการเคลียร์ด่านกิจกรรมเพื่อรับรางวัล รายละเอียดของการเล่นด่านก็คือเคลียร์เนื้อเรื่องหลัก 1-10 รางวัลหลักด่านกิจกรรม Walk in the Dust จะเปิดขึ้นตามเวลาที่กำหนด ผู้เล่นสามารถรับรางวัลกิจกรรมได้โดยการเคลียร์ด่านกิจกรรมทั้งหมด ทำภารกิจที่กิจกรรมกำหนดมาให้ และแลกรางวัลจากร้านค้ากิจกรรม รายละเอียด ใช้เอกสารในการแลกของในร้านค้าครับ ตัวละคร rate up ที่จะมาให้แลกในร้านค้าก็คือ Heavy Rain ตัวกิจกรรมนี้จะให้เพชรประมาณ 27 เม็ดครับ วัตถุดิบที่มาให้ฟาร์มในกิจกรรมครั้งนี้ครับ บอสของกิจกรรมนี้ กิจกรรมทั้งหมดนี้จะเริ่มของ EN ในวันที่ 30 กันยายนครับ ของไทยเราจะเริ่มมาในวันที่ 1 ตุลาคม รายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม และในกำหนดการลงคลิปของผมในวันศุกร์ก็คือตัวของ Passenger ครับ ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ